หนึ่งคู่เน้นๆหนึ่งคู่ใส่หนักๆครับเทหมดหน้าตักในค่ำคืนนี้จะเป็นทีมไหนเดี๋ยวไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมครับกดหัวใจกดติดตาม แล้วก็กดบันทึกคลิปฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับมีความเห็นแตกต่างยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ด้านล่างแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้ด้านล่างครับ FC ท่านใดครับที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมหรือว่าอยากเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับง่ายๆเลยใต้โปรไฟล์ชมผลงานสักนิดก่อนที่ตัดสินใจเข้ามาอยู่ในครอบครัวของเรานะครับนอกจากเราจะมีทีมงานนำเล่นเนี่ยเรายังเสริมทัพมาด้วยกูรูอินฟลูเอนเซอร์ชั้นนำและเซียนชื่อดังระดับประเทศที่พร้อมวางแนวทางข่าวสารแฮนดิแคปและกระแสที่มั่นคงปลอดภัยไม่ว่าใครที่ไหนๆต้องในครอบครัวเราครับดังนั้นชัดเจนแน่นอน 100% แน่นอนเปิดใจเข้ามาดูการสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางและหลักการที่พยายามให้ได้ตามกันนะครับอ่ะวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราไปดูกันเลยดีกว่า1คู่ใส่เน้นใส่หนักเทหมดหน้าตักกันในค่ำวันนี้ครับไปลุยที่ La Liga สเปนครับในช่วงเวลา 02:30นะครับวันนี้เอสปันยอนนะครับเฉพาะด้านจ่าฝูงหรือว่าดีกรีแชมป์นะครับอย่างบาร์เซโลนานะฮะต้องบอกว่าคู่นี้ผลงานและฟอร์มการเล่นค่อนข้างแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับถึงแม้ว่านะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับจะมีผลงานที่ค่อนข้างดีระดับหนึ่งแต่ผลงาน 3 เกมหลังสุดเนี่ยนะครับก็ถือว่า drop ไปค่อนข้างมากครับเป็นการสะดุดพ่าย 3 เกมรวดเลยเกมล่าสุดก็โดนทางฝั่งของเลกาเนสเฉือนไปได้นะครับวันนี้มันเจอกับดีกรีแชมป์หรือว่าจ่าฝูงอย่างบาร์เซโลนานะครับเรียกว่าผลงานก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับสถิติในช่วงหลังเนี่ยเรียกว่าเป็นทีมหนึ่งที่จอม เรียกพัฒนาบุกเลยนะครับฟอร์มดีมากนะครับแล้วเกม เอลกลาซิโก้นะครับเมื่อนัดที่ผ่านมานะครับที่ผมนาเรอัลมาดริดนะครับก็เรียกว่านะครับโชว์ผลงานยอดเยี่ยมมากนะครับพับสนามพับหน้าเสือบุกทางฝั่งของเรอัลมาดริดสลาบคาบเลยนะครับโดนนำไปก่อน 2-0 ตีกลับมา 4-3 นะครับเรียกว่าสุดจัดประหลัดบอกจริงครับในตอนนี้ก็ถือว่ายังยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะอกหักจากรายการ UCL นะครับก็ต้องยอมนะครับเพราะโอ้โหยางซัมเมอร์เอ้ยนะครับเรียกว่าอะไรหลายๆอย่างไม่เรียกว่าไม่โดนบันดาลใจให้กับพวกเขาเองนะครับลูกเกมเอ่ยความสามารถการจบเรียกว่ายอดเยี่ยมหมดฤดูกาลนี้ฮันซี่ฟลิกทำลูกทีมออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับเอสปันยอนเนี่ยนะครับพวกเขาจะเรียกว่าค่อนข้างได้เปรียบในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นเกมในบ้านและเป็นเกมที่ต้องลุ้นนะครับพื้นที่ที่ปลอดภัยมากกว่านี้นะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าเกมนี้ทางฝั่งของผู้มาเยือนนะครับอย่างบาร์เซโลนาเองแรงจูงใจก็สูงเหมือนกันนะครับ แล้วก็บวกอย่างหนึ่งเนาะก็เหมือนที่พูดไปในช่วงแรกนะครับสถิติในการข่มผู้ต่อสู้นะครับสถิติในการเรียกว่าไงนะครับการคืนเกมการบิวอัพเกมนะครับคือดีหมดนะครับต่างจากชาวบ้านเลยที่ในช่วงหลังครับยังหาทรงไม่เจอนะครับแล้วก็มาเจอกับ ในช่วงที่เวอร์ชันต้องการการันตีการเป็นแชมป์นะครับ เพิ่งหลุดจากโฟกัสทุกรายการแล้วดังนั้นผมมองว่าตอนนี้เนี่ยนะครับบาร์เซโลนาเอาแน่เอานอนได้เลยนะครับวันนี้ผมเชื่อว่า 3 แต้มมีแน่ๆและ 3 แต้มมันก็ต้องเป็น 3 แต้ม entertain แฟนบอลด้วยนะครับจบสวยแน่นอนนะครับชนะแล้วก็ผ่านกำแพงไปได้อย่างแน่นอนครับเพราะว่าสถิติในช่วงหลังเนี่ยเปอร์เซ็นต์การขึ้นเกมการจบสกอร์เอยดีหมดทุกอย่างครับดังนั้นวันนี้ผมเชื่อใจลูกทีมของฮันซีฟลิกครับรามินยาเมานะครับราฟินยานะครับเฟร์นันตอเรสนะครับเฟอร์มินโลเปสโอ้โหทางฝั่งของแฟรงกี้เดยองหลายๆตัวเล่นดีหมดครบ แล้วครบสูตรละวันนี้นะครับผมยังมองว่า 90 นาทีระยะได้ดีนี้ยังไงก็ไม่จบแค่ 1 ประตูอย่างแน่นอนครับมองที่บาร์เซโลนาชนะขาดแน่นอนครับ FC ท่านใดที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมนะครับพบกันได้ในครอบครัวการันตีนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ